ส่วนฮาร์ดคอร์ป้ายเขียวครับกำลังเอียงลงมาครับเอียงขวาวัดใจครับเหลี่ยมนี้เอาคนขับลงอย่างที่บอกครับมันจะเสียวมากกว่าปกติ แล้วก็ต้องแต่งตัวช่วงม้วนขวาครับ ยังแต่งตัวอยู่ครับฮาร์ดคอร์ครับ ฮะอะไร มาแล้วครับม้วนขวาเข้ามาแล้วในส่วนของฮาร์ดคอร์ครับเจอหลุมสลับครับเอาไม่อยู่ครับยังไปได้อยู่ครับ หลังจากผ่านตรงนี้มาต้องม้วนซ้ายอีกทีครับเข้าสู่ป้ายสาม ได้ครับ กำลังมันเลยครับ เชิญครับไหลคอครับพร้อมปล่อยสตาร์ทครับผมหันขวาไปดูฮาร์ดคอร์ครับกำลังผ่านเข้าสู่ป้ายสามครับหลุมสลับ ไหลคอก็สตาร์ทออกไปแล้วเหมือนกันครับ คุณผู้ชมเลือกเอาเลยครับว่าจะชมความมันในรุ่นไหนชอบแบบไหนเลือกกันเลยครับ ขึ้นนี้ครับฮาร์ดคอร์ดันครับขึ้นเนินครับ โอ้ยไม่ขึ้นครับอยู่ที่หัวเนินขอบต้นไม้หลบนิดนึงนะครับคุณผู้ชมที่ผู้หญิงเสื้อส้มครับเอาขึ้นนิดนึงครับหลบนิดนึง เปิดพื้นที่ทำงานที่ก็ได้นะครับแล้วขยับแบบนิดนึงครับอันตรายอยู่ในแนวเชือกครับขยับนิดนึงครับ ยังไปได้ครับใต้ฟ้าเวลายังเหลือ โอ้ยเข้าไม่ถูกครับวินพร้อมกัน3ที่เลย ป้ายเหลืองก็นิ่งครับป้ายเหลืองตรงนี้เขียวก็นิ่ง ส่วนไหลคอป้ายส้มเกิดอะไรขึ้นไหลคอหมดท้ายที่ เพื่อนขึ้นมาได้เกิดอะไรขึ้น สตาร์ทออกมาอีกหนึ่งคันครับสำหรับฮาร์ดคอร์ป้ายฟ้าครับกำลังดันครับเจอบ่อแรกเลยครับดันน้ำยาวมาประมาณ10 เมตรครับ เลี้ยงคันเร่งมาโอ้ยคุมรอบได้ดีครับดันครับดันยาวมองไม่เห็นรถเลยครับ โอ้ยมีเบรกนิดนึงครับมีเบรกนิดนึงแต่มาเลยครับผมมองไม่เห็นว่าควันเยอะคุณผู้ชมในศาลาเป็นไงบ้างครับ โอ้ยเป็นไงครับเกิดอะไรขึ้น ควันเริ่มจางเริ่มมองเห็นรถครับ ในบ่อแรกเลยครับออกสตาร์ทมา10 เมตร อ้าวเป็นเรื่องแล้วครับงานมาครับฮาร์ดคอร์ป้าย ต้องลงแล้วครับหาหลักหาเหลี่ยมในการยิงครับ ไม่รู้ว่าเกิด